สวัสดีครับพบอยู่กับ Online Gamer TV Channel นะครับวันนี้ก็มีเพื่อนผมมาหนึ่งคน ชื่อเด็กชายกล้วยนะครับ เราจะไปยิง
ลวงอยู่ข้างในแล้วแม่งลวงหมุนนี่ก็ปินเนี่ย
เราก็จะไปยิงนากากันครับโอ้ย ไหนมึงอะไม่เห็นมีอะไรเลย
ไหนโถโง่ไอ้เหี้ยมึง ตายเลย
เอาหนีกูไง
เอาไอ้เหี้ยก็มึงบอกให้กูไปไง
<laughs> ไปก็ไป มึงว่าคลิปนี้จะกี่นาทีถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายตอนเนี้ย ถ่ายแล้วเนี่ย
ประมาณนะไม่ถึง10หรอกพี่
เฮ้ยก่อนจะเดินถึงนากาก็สักแป๊บนะ
อาจจะมีคนยิงนากาก็ได้
วันนี้ก็มาเล่นแบบไลฟ์โปรนะฮะ
ไม่มี
กูไม่ลงเรดาร์ด้วยรีบไง
โอ้
วู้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 
โหกูไม่เป็นไร
โห ใครมันทักอะไรมาวะ เกียนะชอบมาทักเลยตอนนี้ เดินเร็วเดินเร็ว
เอ้เอาฟายานี่มันอยู่ตรงไหนวะ
เอ้าก็เป็นเมืองไงที่มีที่เติมกระสุนอะ อย่าฟัด
เมืองตรงไหนวะ อ๋อไอตรงมาตาเนี่ยนะ
ทางที่มาอะโอ้ มาลงมาแลกรหัสอะไรกัน
เออนี่โถช้าๆเลย
สายมีคนมาทักแลกรหัส PB อะไรเนี่ย
เออมึงก็ปิดออนดิเฮีย
ปิดไปแล้ว มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูมาตรงทะเลทรายอ่ะ
ว่ายน้ำอยู่เนี่ย ใครเขียนอะไรกับกูในเกมเนี่ย
นะมีคนเรียกมึงนะ เออแนทเราก็ดังนะ
ไม่ดังเว้ย มึงอยู่ไหนเนี่ยกูหลงทางอ่ะ
นั่นกูเห็นมึงเนี่ยโต ยิงไม่ทีดีมั้ยเนี่ย
คลิปกี่นาทีแล้ว2 นาที
โอ้ตั้ง2 นาที เดี๋ยวเชอะ
เฮ้ยขี้เกียจลงนานเว้ยดูหลายๆตอนด้วยให้ดูทีละติดทีละติด
ดูมันเสียใช่ไหม
กูตัดนานนะเว้ยแค่ ตอนกูแปลงไฟล์อ่ะ มึงคิดดูมึงต้องดูว่ามันมีตรงไหนแบบกระตุกค้างๆมั่งอะ แล้วมึงคิดดู มึงต้องดูซ้ำๆหลายๆรอบอะถ้าเกิดมึงอัด10 นาทีอะดู10 รอบเป็นชั่วโมง
ดีขนาดนั้นเลยเลย
ทางไหนเนี่ยมึงเมาวะเนี่ยผิดทางแล้ว
โจ เชื่อกูดิโจกูลง
กูเคยมาทางนี้สัตว์มั่งเหอะ กูเคยมากับเพื่อนอะ
ก็กูจะมาทางนี้มึงมาหากูล่ะ
ทางนี้
มึงถามกูว่าใครถึงก่อนกันไอ้สัส
กูไม่รู้ทางเอาปะล่ะ เอาดีมา
แพ้ได้ละเดี๋ยว
ได้ไข่ของกระเทย
กูไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้กูมั่ว เดี๋ยวก็ถึงเองอะ
ไหนวะกูยังไม่เห็นเลย
กูใกล้ถึงละ
ฮะ
ลงไอ้นี่ไปก็ถึงเรากูจับล่ามันจะมีไอ้นี่โผล่ขึ้นมาจริงด้วย ถึงท่าทางปักเข้าแล้ว
เฮ้ยทำไมมึงถึงไวจังวะ
เขาบอกว่าทางนี้ทางนี้หำ ไปละกูเข้าทางเข้าละ
โหรอก่อนเดเฮ้ยมีคนมาไปฮักเลย
ฮะเราเพิ่งจะออกมาจากฮัก
รอมากูมั่ง เออ
เอาฮักเกิดแล้วเหรอคุณน่าจะยิงฮักสักตัวนะ
มึงรีบพี่
อ๋อไม่ได้รีบมึงอะ
ไหนไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยโถมาถึงแล้วเนี่ย
เฮ้ยนากาตายเหรอยังไม่เกิดเลย เอาแล้วไง
บ้าเปล่า
ไม่รู้ตอนนี้กูไม่มีเรดาร์
กูมาตอนแรกก็บักอะ
เตรียมก่อนเถอะมีคน
นี่ไงนาการเลือกขึ้นของกู
เอาใช่เหรอ
เออ
งั้นรอหนึ่ง ผู้ชมทุกท่านตอนพิมพ์รหัสผมตัดออกแน่นอนนะฮะ <laughs> ไหนวะเลือดนากาเหม็นขึ้นเลย เมาปะเนี่ย
มึงโอ้ของกูขึ้นน่ะมึงอย่ามาเถียงคนขึ้นมึงอยู่ไหนน่ะ
เลือดเต็มเหรอ
เออ
ไม่รู้ดิกูถึงแล้ว มีคนของตกด้วยโอ้เย่ ไหนวะโอ้ยขึ้นแล้วเลือด เอาไงดี โอ้โหข้างในมีคน
ให้กูเกือบตกเมื่อกี้ เปิด
โอ้ยไฟไหม้
โอ้
ไอ้กล้วย
ตก
เอาไงดี
อะไรมีคนอยู่อ่ะ
อยู่ โอ้ยไฟไหม้
แป๊บทิ้งของแป๊บ
คนชื่องูเห่าไอ้สัส
ปัญญาอ่อนละอันนั้น หลบดิน้องพี่เคลียร์เอง
โอ้ย ไอ้หำไอ้เด็กเป็ด มึงยังไม่ตายอีกเหรอเอาไงดี ลงไปแล้วกัน
หลบดิ
เฮ้ยนากาอยู่ติดนากาอยู่ติดเข้าห้องนะเข้าห้องแห่งความลับนะกู
มึงก็เข้าไปเลย
เข้ามาแล้ว ไหวปะเนี่ยมึงอะ
โถกูระดับไหนแล้วดูด้วย เฮียเฮียโอ้งูเห่าเกิดงูเห่าเกิด
กูยิงให้งูเห่าอ่ะ
ยิงยิงจัดดิจัดดิ แป๊บนึงกูเอา249ก่อน
ตายแล้วตายหมดแล้ว
ไอ้งูเห่าตีกูไอ้นะไอ้เหี้ย ไอ้ติดวิดวิ่ง
เว้ยว้าวโอ้ย อ่ะแม่งดับรองเท้าว่ะมึงจะเอาเปล่าจะรองเท้าเปล่าโอ้ย
ไม่เอาไม่เอา
มึงอยู่ไหนเนี่ยลงมาช่วยกูดิจะตายแล้วกูออกเกมก่อน
กูว่าจะตายแล้วเนี่ย
มึงเอาไงอ่ะ
แป๊บเดี๋ยวกูเอ้ยกูจะไปเรียนไม่ใช่เหรอ
ดอนอยู่ไหนวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ๊บ
ตาย
เกือบ
กูต้องไปเรียนไม่เสร็จแล้วว่ะ
เอาเวละ เอาเป็นว่าจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับโอ้ก็ยิงตายตัวหนึ่งนะไม่เฟลไม่เฟลโอเคครับจบแค่นี้ โอเค